รับสารภาพว่า เราเราเป็นคนแล้วก็จะขอจะขอทำบุญให้กับครูเจี๊ยบเมื่อกี้เนี่ยเขาก็เขาบอกกับพี่จะขอจะขอทำบุญเขาจะถวายสังฆทานอะไรเขาก็สำนึกผิดนะครับ
ออกมาออกมาออกมา
เก็บปืนเก็บปืนเคลียร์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 
เก็บปืนเก็บปืนเก็บปืนก่อนเก็บปืนก่อน
เก็บปืน
ใจเย็น
นามสกุล ชื่ออะไร มีบัตรไหมบัตรอยู่ไหน บัตรประชาชนอยู่ไหนตั้งแต่เมื่อไหร่ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ อ่ะ อีกรอบ
จับมันนั่งคุกเข่าเลยลุก มึงเตรียมตัวชดใช้กรรมมันเลย คุกเข่า นั่งเหยียบนะ เองเงยหน้าขึ้นดิ นี่เป็นหมายจับนะศาลอาญากรุงเทพใต้นะ ข้อหา ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต อันนี้ชื่อเองใช่ไหม นะกระทำความผิดฐานร่วมกันสมคบตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่น โดยไตร่ตรองไว้ก่อน หรือซ่องโจร นะต่อไปสิทธินะ เข้าใจข้อหากับสิทธิที่พี่แจ้งนะ
หมายนี้ยังไม่ถูกยังไม่ถูกจับนะ นะยังไม่ถูกไม่ยังไม่ถูกจับตามหมายนี้มาก่อนนะ
เหตุผลที่ก่อเหตุคือคือมันเป็นเรื่องของสถาบันนะครับเรื่องศักดิ์ศรีสถาบันมันการปลูกฝังโลกเสมือนจริงเหมือนที่ท่านท่านผู้บัญชาการนครว่าทำโลกแบบโลกเสมือนจริงสร้างสร้าง scenario ขึ้นมาให้มีการรู้สึกว่า เครียดแค้นสร้างให้เกิดการการเครียดแค้นแล้วมันเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่ผิดผิดคุณจะขึ้นมาขึ้นมาเลเวลขึ้นมาชั้นปีที่สองต้องมีการรับน้องต้องมีการฆ่ากันอันนี้มันไม่ใช่ละนี่คือคุณคุณคุณปลูกฝังกันแบบนี้
หมายความว่าไม่ได้มีความขัดแย้งส่วนตัวกันแค่รู้ว่าไปอยู่สถาบันนี้ก็ใส่เลย
ไม่ไม่ไม่ใช่ใช่ใช่ครับ
ข้อเท็จจริงที่
นะ
ผอคะมันมีบางคนพฤติกรรมโพสต์ปืนแบบว่าเชิงข่มขู่ส่งมาถึงตัวแม่ของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะเราจะดำเนินการไปถึงตรงนั้นด้วยไหมคะ
บอกว่าเป็นเป็น
อันอ่านี้เราก็ดำเนินการต่อนะมันไม่ได้จบแค่นี้นะแล้วถ้าคนเราตอนนี้ในในในทีมเราจับได้ทั้งหมดได้ยี่สิบสี่คนมันมีทั้งหมดได้ยี่สิบหกคนถ้าตามที่มีหมายจับตอนนี้มีอยู่สองตอนนี้เรากำลังประสานจะตามแล้วพี่ก็ได้ได้นำเรียนท่านท่านผู้ ผู้ผู้การจอแล้วบอกว่า ไม่ใช่เฉพาะ สถาบันนี้เท่านั้นท่านต้องไปดู คดีเก่าของคู่กรณีด้วย นะครับ เราจะต้องทำลายจอมปลวกไม่ใช่เอาแค่ทำลายปลวกที่มันบินออกมาก่อความเดือดร้อนรำคาญเหมือนมันก่อเหตุเราจะเราจะทำลายจอมปลวกเลยแล้วก็ให้ไปตรวจสอบคดีเก่าด้วยแล้วดูแล้วเอามาทำในลักษณะแบบนี้ นะครับเรากำลังจะทำทำลายองค์กรนะครับทุกทุกที่เราจะทำแบบอย่างนี้เลย
สำหรับสำหรับนายวินเนี่ยเป็นผู้ที่ฝึกการอบรมครั้งแรกที่ทำงานครั้งนี้นะ
ใช่ครับ
ผบครับที่เมื่อวานที่มีภาพปรากฏที่บริเวณหน้าสถาบันอุเทนนะฮะที่มีเด็กปทุมวันไปเหมือนไปกดดันไปเยาะเย้ยตรงนี้พอมีการประสานไปยังสองสถาบัน
คือตอนนี้ต้องต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ทำในส่วนที่การบังคับใช้กฎหมาย แต่ในลองเทอมแล้วเนี่ยเราต้องใช้หน่วยหน่วยงานหลายๆหน่วยนะครับกรมอาชีวะกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงศึกษาธิการหรือกรมอาชีวะที่ควบคุมกำกับดูแลต้องมาช่วยเราด้วยในการที่จะเข้าไปกำกับดูแลสถานศึกษาในส่วนของตำรวจเนี่ย นครบาลเนี่ยส่งสายตรวจออกไปนะท่านจะเห็นเลยท่านตอนนี้ท่านไปดูเลยเป็นนโยบายที่การป้องกันไม่ให้เกิดเหตุดีกว่าเรามาตามจับคนร้ายแล้วมาทำลายอย่างนี้นะครับป้องกันไม่ให้เกิดเหตุก่อนในเรื่องของงานสายตรวจเนี่ยท่านรองกิติรัตน์ก็ สั่งการในเรื่องงานงานป้องกันปราบปรามเอาหน่วยประการพิเศษอรินทราชเนี่ยใส่เป็นโลเลเวลออกตรวจในสถานที่สำคัญเพื่อเพื่อสร้างสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยนะครับให้กับนักท่องเที่ยวด้วยในกรณีตามนโยบายของรัฐบาลด้วยแล้วก็กับพี่น้องประชาชนด้วย
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่นๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ